เอาละครับวันนี้นะครับเหตุการณ์น้ำท่วมครับหลังจากอัปเดตหลังจากขุดคลอง โลหนึ่งขยายคลองโลหนึ่งแล้วครับแต่ก็ยังท่วมครับ นี่ครับไม่น่าเชื่อครับท่วมอีกแล้วครับ เป็นไปได้ครับ ตอนนี้น้ำยังไม่เข้าบ้านครับแต่กำลังจะเข้าแล้ว นี่คือบรรยากาศในซอยครับ น้ำก็เริ่มมาแล้วครับเป็นน้ำสีเหมือน ชาใส่นมหรือเปล่า ใช่แล้ว
ไม่จอดไหนแล้วขึ้นบนรถตำรวจ
มาจอดข้างในจอดข้างใน
ฮะ
<laughs> จอดข้างใน
นั่นเด็กว่าเหรอ
ครับจอดตรงนั้นแล้วไม่ฝืน นี่ครับ กระถางต้นไม้นี่ลูกจะไปหรือเปล่าสาปลูกไว้ นี่ครับน้ำกำลังจะไปครับ ขยะก็มีเยอะครับตอนนี้แมงสาบก็ตายหลายตัวครับตอนนี้ แป๊บเดียวก็น้ำขึ้นนี่ประมาณ1 ชั่วโมงขึ้นถึงนี้แล้วครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นน้ำที่ ยังสกปรกอยู่นะครับเพราะว่าน้ำมันไหลยังไม่มาก นี่ครับบรรยากาศในซอยครับผู้คนต่างก็ แตกตื่นนะครับขนของกันกลางดึกตี 3ครับเวลานี้ตี 3หนูแมวก็แตกตื่นครับหนูแมวครับ แมวก็แตกตื่นครับตอนนี้ บ้านนี้ยังไม่ตื่นทีครับเห็นว่าเขาไปเคาะแล้ว
โอ้ไม่หลับได้นี่หรอเตียง
ไม่ตื่น
อันน้องอันหลบแมวนั่น
แต่ว่าน่าจะท่วมไม่เยอะนะครับคิดว่านะนี่ร้านยีเดียครับ สวัสดีครับ